ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Cars RNG ครับ ก็ตามชื่อ map เลยครับ คอนเซปต์ของเจ้า map นี้คือ จะให้เรานั้นสุ่มหารถที่หายากที่สุดนะครับ และแน่นอนว่าในชีวิตจริงของผมเนี่ย ผมเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องรถมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง ล้อ สี่ ล้อ อะไรที่มันวิ่งได้และมันวิ่งเร็วมากๆเนี่ย ผมก็จะชอบมากๆเช่นกันแต่เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าในคลิปนี้นั้นผมจะโชคดีแค่ไหนแล้วสุ่มได้รถอะไรหนึ่งในหนึ่งล้านหรือว่าหนึ่งในสิบล้านเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า ว่าแต่มีหรือเปล่าหนึ่งในหนึ่งล้านเนี่ยของเจ้าแมปนี้ เริ่มต้นมาฮะเราก็เริ่มทำการสุ่มก่อนเลย และนี่คือรถคันแรกของผมฮะ เอ บี ซี เดี๋ยวก่อนนะ โอเค พยายามที่จะหลบลิขสิทธิ์ถูกไหมโอเค กด add มาครับ คือถ้าเกิดผมกด add เนี่ยผมก็จะมีรถเดี๋ยวก่อน spawn โอ้ ผมสามารถที่จะขับรถได้ฮะถามจริง โอ้ ขับได้จริงด้วย และสามารถที่จะมาแข่งได้ด้วย ว้าว โอ้โห แล้วเสียงรถ อืม อย่างซิ่ง auto roll ได้ไหมโอ้ auto roll ได้ฮะ และเราก็เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าจะเก็บให้เลยเหรอ หนึ่งใน สี่ร้อยสี่ โอเค นั่นดูเหมือนว่าจะเป็นนิสสันถูกไหมเออโอ้กระเป๋ามีเต็มด้วยฮะ กระเป๋าผมมีอยู่ที่ สิบห้า ช่อง และตอนนี้กำลังสุ่มแบบรัวมากๆ ผมปิด auto roll ก่อนแล้วกัน แล้วก็มาที่ตรงนี้ฮะ เราสามารถที่จะเลือกขายได้นะครับว่าเราจะขายรถอะไรบ้าง ซึ่งรถ rare ที่สุดที่ผมสุ่มได้ก็คือ หนึ่งใน สี่ร้อยสี่ นะครับ เป็นนิสสัน สี่ร้อย แซด หรือ แซด สี่ร้อย อันนี้ผมจำไม่ได้นะ กด spawn มาก่อนเลย และโอ้ สีส้มสวยเหลือเกิน แต่ก่อนอื่นฮะ ขอขายก่อน อ่ะ ขายไปฮะ ขายไป ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะเลือกขายที่ลดราคาเท่าไหร่ อันนี้ผมติ๊กออกไป และเลือกขายรถที่ต่ำกว่าหนึ่งใน สี่ร้อยละกัน อ่ะ ประมาณนี้ถูกไหมแล้วก็กด roll ฮะ โอ้โอเคหนึ่งใน หก ซึ่งจะขายให้เองอัตโนมัติถูกไหมอ่าเงินผมเพิ่มฮะ แสดงว่ามันทำงานถูกต้องแล้ว ถ้าเกิดสุ่ม สิบ ครั้งเราจะได้ super roll หนึ่งใน แปดสิบแปด ซึ่งขายเรียบร้อย <laughs> ต่ำกว่า หนึ่งใน สี่ร้อย ฮะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มีภารกิจด้านขวามือด้วยครับเลเวลหนึ่งผู้เล่นเริ่มต้นฮะ ขับทั้งหมด หนึ่งพัน เมตรฮะ หนึ่งพัน เมตรไม่ยากนะ โอเคมาครับ นิสสันคู่ใจ และดูเหมือนว่าเราจะสามารถเอาเงินที่ได้จากการขายรถนะครับ มาซื้อไอเทมตรงนี้ได้ อืม เดี๋ยวก่อนนะ ประแจเหรอ ส่วนอันนี้สล็อตสองฮะ เป็นในเรื่องของไขควง เริ่มจากการซื้อประแจก่อนเลย ดูเหมือนว่าจะต้องซื้อตามขั้นไปเรื่อยๆ ถูกไหมซื้อ ยี่สิบห้า บาท และสามารถที่จะอัปเกรดได้ครับ หรือว่าจะไปซื้ออันถัดไปก็ได้ ซึ่งการที่ซื้อเจ้าประแจอันนี้มานะครับ จะเพิ่มโชค ซึ่งการเพิ่มโชคเนี่ยก็แล้วแต่ด้วยนะครับว่าเป็นประแจที่ราคาแพงแค่ไหน ยิ่งแพงยิ่งเพิ่มโชคนั่นเอง โอเค ผมซื้ออันนี้มาแล้วกันนะ ห้ ห้าร้อย เพิ่มโชค แปดเปอร์เซ็นต์ ฮะส่วนอันนี้เป็นไขควงครับเพิ่มโชคเหมือนกันเป็น super luck ฮะโอเคซื้อมาถึงเวลาแล้วครับที่ผมนั้นจะเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมาครับเริ่มจากขวดยาเหรอขวดยาสามารถเอาเงินมาซื้อได้โอ้โอเคโอเคแต่ว่าผมจะข้ามมาที่สิ่งเทพทูแล้วกันนะ roll คูณสองฮะหรือว่าสุ่มได้ไวขึ้นนั่นเองสองร้อย Robux เอ๊ะเดี๋ยวก่อนมีเท่านี้เหรอ game pass เจ้าแบบนี้โอเคซื้อมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวก่อนนะสองร้อยเพิ่มโชคอันนี้ สองพัน ซื้อได้ไหมซื้อไม่ได้ครับแล้วเงินสีม่วงเอาไว้ทำอะไรอ่ะแล้วตรงนี้เป็นขวดยาครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอโอเคใช้งานมาอันนี้ได้ในเรื่องของเงินเวลาขับรถตรงนี้ได้เงินเยอะขึ้นเวลาขายรถอันนี้ก็ขายรถเหมือนกันอันนี้ super roll ฮะอ่ะผมใช้ให้หมดเลยแล้วกันนะส่วนตรงนี้เป็นในเรื่องของ item ครับเพิ่มโชคให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะใส่มาเลยครับช่องแรกส่วน mega roll อันนี้คืออะไรเอ่ย mega roll ห้าสิบเก้า Robux game pass เหรอห้าสิบเก้าซื้อมาเรียบร้อยครับและโอ้วะ นูซีนานิ สามพัน บี เค หนึ่งใน เก้าหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม โอเคกด add มาก่อนเลยเดี๋ยวก่อนนะมันคือ mega roll ที่แบบว่าสุ่มได้ครั้งเดียวถูกไหมโอ้โหโอ้โหหนึ่งในเก้าหมื่นหนึ่งในเก้าหมื่นแบบเทพทู เดี๋ยวก่อนเจ้า map นี้มันเป็น map เทพ ทู RNG เหรอแต่จะว่าไปแล้วฮะเราสามารถที่จะมาแข่งตรงนี้ได้ด้วยซึ่งผมจะแข่งด้วยเจ้ารถคันสีม่วงอันนี้ละกันแล้วก็โอ้เป็นการจับเวลาครับมาเลยจับเวลามาอืมดูเหมือนว่าจะเป็นการแข่งเพื่อทำเวลาครับเจ้าคันนี้วิ่งได้เร็วแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันอันนี้เป็นหนึ่งร้อยไมล์ต่อชั่วโมงฮะโอ้โหเร็วมาก ศูนย์จุดหนึ่งหก วิอยากจะรู้จังเลยว่าสกอร์สูงสุดเท่าไหร่โอ้โว้โว้เสียการควบคุมเสียการควบคุม เผลอไปเหลือบมองอย่างอื่นแบบนี้ฮะทำเวลาไม่ดีแน่นอนประเด็นก็คือเส้นชัยอยู่ตรงไหนตอนนี้ผมแข่งมาเกือบหนึ่งนาทีแล้วและยังไปต่อฮะห้าสิบสามวิอยากจะรู้จังเลยว่าแข่งแล้วได้อะไรและดูเหมือนว่าจะมาที่ความเร็วสูงสุดครับหนึ่งร้อยหกสิบไมล์ต่อชั่วโมงโอ้ยเร็วมากบังคับยากมากและตรงนี้เป็นทางโค้งผ่อนนิดนึงผ่อนนิดเดียวพอฮะโอ้โอ้โอ้ยเสียการควบคุม <laughs> ขับยากจังเลยโอ้ไม่ไม่ <laughs> เรียบร้อยเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมขับอย่างนี้ได้เหรอทำไงอ่ะโอเค <laughs> พลิกกลับมาให้ได้ด้วยนี่ผมแข่งมาสองนาทีแล้วฮะเส้นชัยอยู่ตรงไหนอะเส้นชัยจ๋าอยู่ตรงไหนไม่เห็นจะมีบอกเลยยังไปต่อฮะยังไปได้ต่อแล้วผมแซงเจ้ารถคันสีส้มได้ไงไปแล้วจ้า อุ้ยโอ้ตรงนี้เป็นโค้งดิฟดิฟโอ้โหเสียการทรงตัวอีกแล้วขับยากจังเลยเจ้าแบบนี้โอ้ ในสุดผมก็เข้าเส้นชัยฮะด้วยเวลาผมน่าจะวิ่งนานมากๆประมาณห้านาทีซึ่งการที่เราแข่งอะอ๋อนี่ไงเวลาผมอยู่นี่ สี่จุดสองเจ็ด นาทีครับโอ้โหด้วยรถคันนี้ได้เงินมาหกร้อยอันดับหนึ่งเนี่ยเขาใช้เวลาไปสามนาทีเหรอโอ้โหสามนาทีติด leaderboard เลยอันดับยี่สิบเนี่ยสามนาทีสิบห้าวิอื เขาน่าจะวิ่งไม่พลาดกันเลยสินะ และตอนนี้ผมมีเงินอยู่ สามพัน ฮะ สามพัน เหรอ สามารถที่จะซื้อ โอ้ เดี๋ยวก่อน เจ้าแมปนี้มีจูนด้วยเหรอ สามารถที่จะปรับแต่งรถได้ฮะ โดยการเพ้นสี เอ่อ สี โอ้ เงินสีม่วงเอามาแต่งรถหรอกเหรอ เอ โอ้ สีแดงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าผมจะยังไม่แต่งก่อนแล้วกันฮะ ผมจะเก็บเงินสีม่วงเอาไว้แต่งรถที่ผมได้ rare ที่สุดแล้วกัน ซึ่งผมคิดว่าหนึ่งใน เก้าหมื่น เนี่ย น่าจะยังไม่ rare ที่สุดในคลิปนี้นะ โอเค แต่ก่อนอื่นฮะ ขอซื้อไอเทมก่อน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะ ซื้อมาแล้วกัน แล้วก็อันนี้ฮะ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่พออ่ะ ขาดเงินนิดเดียวเอง เอาละว่าแล้วก็ขอ mega roll สักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> นี่คือเทพ ทู อาร์ เอ็น จี นะผู้ชม ห้าสิบเก้า Robux ฮะ ได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะ และนั่นก็คือ หนึ่งใน หกหมื่น หกหมื่น เหรอ อ่ะ ผมขายไปเลยแล้วกันนะ <laughs> วิธีการหาเงินของเจ้าแบบนี้ฮะ ได้เงินมาขนาดนี้ครับ ก็ซื้อประแจก่อนเลย ห้าพัน อันนี้ หมื่นห้าพัน อ่ะ เพิ่มโชคไปฮะ เพิ่มรัวๆ ซึ่งผมจะยังไม่อัปเกรดนะครับ ผมคิดว่าผมอยากจะซื้อเจ้าประแจอันสุดท้ายมากกว่านะ แล้วก็ได้รางวัลตรงนี้ครับ เคลมมาเลย แหม มันอดใจไม่ไหวจริงฮะท่านผู้ชม ผมจะต้องซื้อเจ้า mega roll <laughs> คือ mega roll เนี่ย มันโอกาสสุ่มได้ หนึ่งหมื่น ง่ายมากๆเลย ห้าสิบเก้า Robux ขอเถอะนะ หนึ่งล้านในคลิปนี้ และมาแล้วครับ หนึ่งใน สามแสนห้า โอ้ my gosh ท่านผู้ชม นี่คือรถที่แพงที่สุดที่ผมสุ่มได้ นี่ฮะ มันคือเจ้ารถ Bigfoot น่าจะเป็น Ford ไม่ก็เอ่อแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นทางฝั่งของอเมริกาที่เขาชอบใช้นะครับ ซึ่งล้อใหญ่มากๆ <laughs> ล้อใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าผมมีภารกิจฮะ ให้ขับเจ้ารถคันนี้ให้ครบ สี่พันแปดร้อย เมตร ถูกไหมโอเค มาครับ สี่พันแปดร้อย เมตร ไม่ยากแต่ตอนนี้เนี่ยผมต้องการเงินมาเพื่อซื้อไอเทมนะ นั่นก็คือเจ้าประแจอันสุดท้าย ถ้าเกิดจะให้ผมขายรถคันนี้ที่เพิ่งได้มาเนี่ย ก็แลดูจะเสียดายนะ ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอาละใช้ booster มาฮะ แล้วก็ roll ให้ครบอีก สาม ครั้งถูกไหม ผมก็จะได้เจ้า super roll อันนี้ขายไป อู้หนึ่งใน หกพัน แต่ก็ต้องขายครับ <laughs> ผมต้องใช้เงินนะ แล้วก็อันนี้ครบ สิบ ครั้งพอดี ผมจะได้เจ้า super roll ถูกไหม ถ้าเกิดผมมีเจ้า super roll บวกกับ mega roll มันก็จะกลายเป็น super mega roll นั่นเอง <laughs> ห้าสิบเก้า Robux มาเสีย Robux แท้ๆในคลิปนี้ และผมจะได้ ในคลิปนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะ <laughs> หนึ่งในหนึ่งล้านครับ มันคือเจ้ารถอะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเจ้ารถคันนี้ชื่อว่าอะไรนะ น่าจะเป็นแบรนด์ของ Lamborghini หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือการที่ผมได้รถแรขนาดนี้ มันจะเร็วกว่ารถธรรมดาหรือเปล่า คันที่ผมขับไปหนึ่งใน เก้าหมื่น เนี่ยเขาเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคันนี้จะเร็วสูงสุดได้แค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันแต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือเจ้ารถคันนี้มันขับง่ายกว่าคันหนึ่งใน เก้าหมื่น นะ และตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ฮะ ไปต่อไปต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ไหม หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสาม ทำไมค้างแปลกๆเร็วกว่ากันนิดเดียวเองเหรออุ้ยแต่เลี้ยวง่ายกว่ากันเยอะเลยโอเคโอเคโอเคแบบนี้เสียหลักยากฮะไปต่อไปต่อขอหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงไหมนี่หนึ่งในหนึ่งล้านเลยนะมาครับทางตรงแบบนี้กดให้สุดเหยียบให้มิดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดโอ้หมดทางก่อนนะได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแบบค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆอู้นี่หนึ่งในหนึ่งล้านเลยนะ super roll มาอีกแล้วท่านผู้ชมฮะ super roll บวกกับ mega roll ก็จะกลายเป็น super mega roll ห้าสิบเก้า Robux สุ่มเหมือนของฟรีเลยนะเนี่ยมาครับหนึ่งในสองล้านต้องมาแล้วแหละหนึ่งนะ อันนี้ผมคิดว่าเจ้า map นี้น่าจะกำลังล้อเล่นผมอยู่ฮะหนึ่งในห้าหมื่นเหรออ่ะผมขายเลยแล้วกันแล้ว super roll หายไปแล้วครับอ่ะสุ่มใหม่เลยแล้วกันห้าสิบเก้า Robux ได้หนึ่งในห้าหมื่นผมขอแก้มืออีกรอบหนึ่งนะมา mega roll รอบนี้ต้องของดีนะผมขอหนึ่งในห้าแสนก็ได้เพราะว่าผมจะเอามาขายฮะไม่ใช่อะไร <laughs> มามาเลยครับหนึ่งในห้าแสนหนึ่งโอ้ รถอะไรเนี่ยเหมือนบูกติแต่ไม่ใช่นะครับหนึ่งในสองแสนอ่ะผมขายก่อน <laughs> ขายก่อนเลยแล้วกันอืมเอาละผมจะซื้อเจ้าประแจนี้ครับ สี่หมื่นห้าพัน อันนี้ สองแสนห้าพัน เลยเหรอผมใช้เจ้าประแจนี้ฮะบวกโชค สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยแล้วก็แวะมาซื้อไขควงสักหน่อยครับเพราะว่าไขควงเนี่ยจะเพิ่มโชค super luck นะอ่ะซื้อไปครับ ห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน ไม่พอครับอันนี้เพิ่มโชค super luck สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ roll เพิ่มอีกสิบครั้งเพื่อที่จะได้ super luck นั่นเอง <laughs> ในคลิปนี้คือผมต้องสุ่มแบบนี้ถูกไหมถ้าเกิดอยากจะเล่นเจ้าแบบนี้แบบไวๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ mega roll <laughs> นี่คือวิธีการหาเงินแบบง่ายๆสำหรับผมนะโอเคมาฮะมาเลยขอหน่อย อันนี้แลมโบแน่นอนครับหนึ่งใน สองแสนห้าหมื่นเหรอ แปดหมื่นหกพัน โอเคผมขายไปเลยครับแล้วก็แน่นอนเงินที่ได้เราก็ต้องลงทุนที่ตรงนี้แต่ประเด็นก็คือเงินไม่พอเหรอโอ้โห ผมต้องเสีย Robux เท่าไหร่ถึงจะมีเงิน สองแสน เนี่ยมันมีวิธีการซื้อเงินไหมผมอยากซื้อเงินมากๆเลยอะเรายังคงเชื่อใจในโชคชะตาอยู่ใช่ไหมฮะ <laughs> mega roll ขอเถอะนะหนึ่งในสองล้านออกมาแทนหน่อยหนึ่งในสองล้านฮะจงมาหนึ่งในสองล้านอู้ แสนห้าเหรอโอเคซึ่งต้องขายครับตายแล้วท่านผู้ชมฮะผมต้องมาขายรถเก่าๆที่ผมมีอยู่ทำยังไงดีแต่ว่าต้องขายนะครับเพื่อที่จะมีเงินหนึ่งในสามแสนห้าเจ้าบิ๊กฟุตคันนี้ไปก่อนเลยครับไปเลยแล้วก็เจ้าคันนี้หนึ่งในเก้าหมื่นคันนี้ก็ต้องไปฮะคันนี้ก็ต้องไปอ่ะมินิคูเปอร์ครับไม่ต้องเก็บแล้วตอนนี้ผมใช้แค่เจ้าคันนี้ก็พอแล้วแต่ว่าคันนี้ขายได้สามแสนเลยนะ <laughs> เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็มาซื้อเจ้าประแจนี้ครับเพิ่มโชค ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สองแสนห้าหมื่น อันถัดไปราคาหนึ่งล้านโอ้ หนึ่งล้านเลยเหรอพี่ โอ้โหแพงมาก ดูเหมือนว่าถ้าเกิดผมอยากได้หนึ่งในหนึ่งล้านเนี่ยจะมีแค่วิธีเดียวครับ นั่นก็คือซื้อเจ้า Mega Roll เพราะว่าถ้าเกิดเล่นแบบสายฟรีท่านผู้ชมฮะ ยากมากๆ <laughs> ต้องบอกว่ายากมากๆอย่างแน่นอน โอเค Mega Roll อีก ห้าสิบเก้า Robux ฮะสำหรับใครที่อยากจะเติม Robux ราคาถูกส่งไวภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเนี่ยก็แนะนำร้าน JB Top Up เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แวะไปใช้บริการกันได้เลยนะ ห้าสิบเก้า Robux อีกครั้งหนึ่ง ขอหนึ่งใน ห้าแสนขึ้นไปก็ภูมิใจแล้วครับฮู้ ได้คันเดิมเหรอ และแน่นอนครับว่าผมจะขาย <laughs> อันนี้คุ้มเลย อันนี้คุ้มมาก ผมมาเพื่อซื้อเจ้าประแจอันใหม่ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ประแจอันใหม่ราคา หนึ่งล้าน โอ้ งั้นซื้อไขควงก่อนละกัน สองแสนห้าหมื่น ครับ เพิ่มโชค super luck ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมใช้ประแจสีทองแล้วก็ไขควงสีทองไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ ถัดไปเป็นแพลตินัม โอ้โห ราคา หนึ่งล้านแพงมาก เราจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ อุ้ยเขาได้หนึ่งในหนึ่งล้านห้าแสนเหรอโอ้อยากได้บ้างจัง มาฮะ ขอสองล้านเลย ขอสองล้านเลยได้ไหม หนึ่งในสองล้าน ขายหนึ่งในเจ็ดหมื่นห้า ห้าสิบเก้า Robux คือตอนนี้เนี่ยผมมีเพิ่มโชคอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ดูสิฮะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่ผมได้เหรอ หนึ่งใน สามสิบสอง คือมันน้อยมากเลยนะ แล้วก็มาอีกแล้วครับ super roll super ดูดเงิน อีก ห้าสิบเก้า Robux Robux RNG มาครับ หนึ่งในสองล้านต้องมาแล้วนะ Come on man หนึ่งในสอง Hammer หนึ่งในหกหมื่น ผมรู้สึกท้อจังเลยนะผู้ชมฮะผมรู้สึกท้อมากเลยตอนนี้ นอกจากจะท้อกับ Robux ที่เสียไปฮะ แล้วก็ท้อกับสิ่งที่สุ่มได้แบบฟรีๆด้วยครับหนึ่งใน หนึ่งพัน โอ้โห เพิ่มโชค ห้าสิบ กว่า มาครับ Mega Roll หนึ่งในสองล้านจงออกมา จงออกมาเดี๋ยวนี้หนึ่งในสองล้าน และ โอ้โห บี เอ็ม ไอ แปด แต่ว่าเขาเขียนว่า โอ แปด <laughs> คันนี้ผมก็เคยชอบอยู่มากๆอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะ แต่ช่วงนี้เปลี่ยนแนวไปแล้วมีเงินอยู่ สองแสนเหรอ สองแสนเนี่ยซื้ออะไรไม่ได้เลยนะ ประแจอันถัดไปหรือว่าไขควงอันถัดไปเนี่ยราคา หนึ่งล้านหมดเลยครับ ถ้าเกิดให้ผมเดานะครับ ผมคิดว่าประแจหรือว่าไขควงอันสุดท้ายเนี่ยน่าจะเพิ่มโชคอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆเลย เพราะฉะนั้นผมจะเอาเงินที่ได้เนี่ยมาอัปเกรดดูนะ อัปเกรดก็เพิ่มโชคได้เหมือนกันนี่นาอ่ะมาครับ ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น อ่าแล้วก็ขั้นสุดท้าย แปดหมื่นห้าพัน ครับ ตอนนี้ผมเพิ่มโชคอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหนลอง roll สิ ตอนนี้โชคอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหรอเนี่ย iSmart หนึ่งใน สี่สิบ <laughs> ท้อจังเลย ผมรู้สึกท้อแท้กับชีวิต เอาล่ะ ผมจะลองเอาเจ้าคันนี้ไปแข่งดูครับ เผื่อว่าผมจะทำเวลาได้นะ ผมจะเปิดโหมดเอาจริง มาดูซิว่าผมจะทำได้หรือเปล่า อ่ะ มาลองดูครับ เอาจริง รอบนี้ผมเอาจริงไง มาเลยคือผมต้องห้ามพลาดเลยถูกไหมเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยแบบ สาม นาทีเนี่ย คือถ้าเกิดอยากจะทำเวลาเนี่ยต้องห้ามเบรกถูกไหมคือถ้าเกิดเบรกในมุมที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราก็จะเสียเวลาไปเลยนะครับวิถึงสองวิเลยนะมามาดูกันว่าผมจะติด leaderboard หรือเปล่า โอ้โห ไม่นะ leaderboard ของฉัน <laughs> ไม่น่าจะติดแล้วท่านผู้ชมอะ <laughs> โอ้ การซิ่งรถใน Roblox มันยากเหลือเกิน และตอนนี้ สอง นาทีครึ่งแล้วครับ ผมน่าจะไม่เข้าเส้นชัยตอน สาม นาทีแน่นอน <laughs> เพราะว่ายังอยู่อีกไกลเลยตรงนี้ต้องเบรกนิดนึง อ่ะ แล้วก็ประคองฮะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ในโค้งก็ถือว่าเลี้ยวง่ายนะเจ้าคันนี้ และ สาม นาทีเรียบร้อยครับ ผมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย <laughs> ผมน่าจะเข้าเส้นชัยประมาณ สี่ นาทีนะ ผมพลาดไปแค่จุดเดียวเองอะโอ้โห คนที่เข้า สาม นาที ห้า วิได้ วิ่งยังไงอะบอกผมที เอาละพอมาถึงตรงนี้คือใกล้เข้าเส้นชัยแล้วนะครับ เส้นชัยเนี่ยจะอยู่แถวชายหาดนะ สาม นาที ยี่สิบห้า แล้วฮะตอนนี้ และข้างหน้าเป็นเส้นชัยครับ สาม นาที ผมทำเวลาไปที่ สาม นาที สามสิบห้า วิฮะซึ่งช้ากว่าอันดับ ยี่สิบ เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ วินาที ซึ่งในวงการการขับรถเนี่ย สามสิบ วินาทีคือนานมาก <laughs> โอ้ ผมรู้สึกท้อแท้จังเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะสำหรับเจ้า map นี้แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยเข้ามาลองเล่นกันได้นะ เป็น map แนวสุ่มหารถนะครับ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือสุ่มรถมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอามาขับได้จริง แล้วก็ดูเหมือนว่าจะขับสนุกด้วยนะสำหรับเจ้า map นี้ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะลองเล่นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลย และก็แนะนำว่าไม่ต้องสุ่มเจ้าเมกาโลก็ได้นะ ค่อนข้างที่จะเปลือง Robux ไปหน่อยสำหรับคลิปนี้ Good luck have fun เจอกันคลิปหน้าครับ